สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Valentine Chocolate นั่นเอง เกมดีเกมเดิมแต่วันนี้เราเอ้ยไม่ใช่ดิเพราะว่าคลิปที่แล้วเราลงไปแล้วก็มีผลตอบรับค่อนข้างดีนะสำหรับผมเพราะว่ามันดีมากเลยนะแล้วก็นั่นแหละตามสัญญาฮะอาทิตย์นี้เราจะมาเก็บทุกฉากจบผมลืมถามเพื่อนผมเลยว่าฉากจบมันมีกี่ฉากแย่ละเก็บไม่ครบนี่ก็ โอเค แต่ว่าวันเนี้ยผมจะไม่เปิดเสียงเล่นนะฮะเสียงเพลงเสียงเกมก็จะไม่ได้ยินเพราะว่า ไมค์ที่ผมใช้อะมันค่อนข้างที่จะสะท้อน ซึ่ง พยายามทุกวิถีทางแล้วก็ไม่ดีขึ้น ผมก็เลยคิดว่าวิธีแก้ปัญหาก็แค่ ปิดเสียงในเกมแล้วค่อยเอาเพลงมาใส่ทีหลังเพลงที่เอามาใส่อาจจะไม่ได้เหมือนเพลงในเกมเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะถือว่า จะหาเพลงมาใส่แล้วมัน สนุกไม่แพ้กับในเกมแน่นอนโอเคในเกมจะเป็นยังไงงั้น เราไปลุยกันเลย เฮ้ยแต่ผมไม่ได้ใส่เสียงแล้วมันก็อันนี้นะเขาเรียกว่าอะไรเงียบผิดปกติมากไม่ได้ยินอะไรเลย <laughs> ไม่นะ โอเค เราจะเริ่มจากแอบฟังกันเหมือนเดิมก่อนนะฮะเพราะว่า เหมือนว่า ข้างบนเราค่อนข้างที่จะเก็บไปเยอะแล้วนะ ไป let's go โอเคอันนี้ก็จะเหมือนเดิมนะไม่มีอะไร ปึ๊บ อันนี้เราจะปฏิเสธนะ เพราะว่า เราจะไปฉากที่ตำรวจมาส่งเราที่บ้าน เอ้ยหรือว่าจะเอาอีกฉากหนึ่งดีป่ะ เดี๋ยวก่อนโอเคโอเค แต่ไอหมอนี่มันเหมือนเป็นคนที่แบบหลายบุคลิกเนาะ เราจะ ไม่บอกชื่อเรื่องอะไรที่ฉันต้องบอกชื่อกับคนแปลกหน้าอย่างคุณด้วยนี่ จุดๆๆเอ้ยเดี๋ยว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  <laughs> ดูหน้าดิ โอ้ my god คุณช่างเป็นคนที่น่าสนใจดีนะแตกต่างจากคนอื่นที่เคยเจอมาแย่ละ นี่คุณพูดเรื่องอะไรของคุณเนี่ย ไม่จำเป็นต้องรู้หรอกสาวน้อยเพราะถึงรู้ไปก็เปล่าประโยชน์ เวลาของเธอเหลือไม่มากแล้วนะ คุณเริ่มรู้สึกแปลกๆกับคนแปลกหน้าที่อยู่ตรงหน้าของคุณอันนี้เป็นพล็อตเดิมนะ เฮ้ยแต่ว่ามันอันนี้ว่ะหน้ามันไม่ได้เข้มเหมือนอันแรก อ่า คุณตัดสินใจลุกออกมาตรงจากตรงหน้าแล้วรีบเดินไปทันทีโดยที่มีสายตาของคนคนนั้นจับจ้องอยู่ เราจะโทรเรียกตำรวจฮะ โอเคอันนี้เหมือนเดิมเนาะ นี่โอเค แล้วมีบอกลากับชวนมาค้างที่ห้องฮะ ได้เวลาของนอนแล้วคือเรา ไปครับเออถ้าไม่รังเกียจมาค้างที่นี่ได้นะครับอย่าดีกว่าครับผู้ชายนอนค้างบ้านผู้หญิง มันไม่งาม และคุณก็ไม่ควรไว้ใจใครขนาดถึงให้ค้างที่บ้านได้ทั้งๆที่เพิ่งรู้จักกัน เอ้า นี่เราโดนด่าเหรอเนี่ย ถึงแม้ผมจะเป็นตำรวจ แต่ก็ใช่ว่าผมจะทำอะไรนอกไปทุยแต่ก็ใช่ว่าผมจะทำอะไรทำนองนั้นไม่ได้นะครับ นั่นสินะครับ จริงสิ ถ้าเกิดว่าวันพรุ่งนี้ยังรู้สึกว่ามีคนตามอยู่ ผมแนะนำอย่างยิ่งให้คุณย้ายที่อยู่ใหม่นะครับ ถึงสภาพการเงินและความสะดวกจะได้ มันจะได้เอื้ออำนวยมาก อืม อาจจะหมายถึงอันนี้หรือเปล่า ถึงสภาพการเงินและความสะดวก มันจะไม่เอื้ออำนวยมากนักหรอ หรือว่าได้เอื้ออำนวยมากนักวะ มีคำไม่ให้งงอีกแล้วนะ แต่อย่างน้อยมันก็ปลอดภัยกับชีวิตของคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะครับ ฉันจะจับมันไว้ ครับ ราตรีสวัสดิ์ แล้วก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับ เช่นกันครับ หลังจากเขาคนนั้นจากไป คุณก็มองดูเขาอยู่สักพักก่อนจะเดินกลับไปนอนเพื่อลืมเรื่องแปลกๆในวันนี้ไป เฮ้ย มีต่อว่ะ เช้าวันรุ่งขึ้นได้มาถึงคุณทำทุกอย่างเหมือนปกติ แต่มันไม่ปกติเมื่อถึงเวลาทำงานของคุณ คุณรู้สึกเหมือนกับว่าทุกการกระทำของคุณนั้นถูกจับจ้องโดยใครสักคน ไม่ว่าคุณจะเดินไปที่ไหน ทำอะไร คุณก็ยังรู้สึกว่ามีใครสักคนอยู่กับคุณด้วย เหมือนกับว่าคุณไม่ได้อยู่ที่นั่นเพียงลำพัง คุณนึกถึงคำที่ตำรวจแนะนำเอาไว้ คุณก็รีบทำตามทันที ไม่รู้หรอกว่า ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะได้ผลไหม แต่หลังจากที่ เปลี่ยนที่อยู่ใหม่ฮะ แต่หลังจากเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ รู้ก็ไม่รู้สึกแบบนั้นอีกต่อไปแล้ว What แต่ยังไงซะ สถานการณ์ในตอนนี้มันก็ยังไม่ปลอดภัยอยู่ดี โอ้ ฉากจบ3มาแล้วครับ รู้สึกไม่ปลอดภัย ฆาตกรยังคงลอยหน้าลอยตาอยู่ภายในเมือง ไม่มีใครจับเขาได้ แม้ตำรวจเองก็เช่นกัน เหมือนข้างบนเรายังไม่ได้เลือกที่จะไม่โทรเนาะ เดี๋ยวเราลองโทรดูดีกว่า รู้สึกว่าไอ้นี่นะ บอกหรือไม่บอกก็มีค่าเท่ากันปะ บอกชื่อ งั้นเราบอกชื่อแล้วกัน รอบนี้เป็นมะขามใหญ่ คนอะไรชื่อมะขามใหญ่วะ โอเค เราไม่โทรหาตำรวจ จะเกิดอะไรขึ้น คุณเดินหนีไปเรื่อยๆจนเลยมาดูทาง ทำให้คุณหลงไปอยู่ที่ไหนสักแห่งในเมือง ไปสักที่ในเมือง สักทีนะเมื่อกี้เนี่ย สวยแล้ว ดันมาหลงซะได้ ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วด้วย แบบนี้ไม่ดีแน่ ไงสาวน้อยที่น่ารักของฉัน ฉันจำได้นะว่าเตือนเธอไปแล้วว่าเหลือเวลาไม่มาก ทำไมไม่รีบหนีไปให้ไกลกว่านี้ล่ะ นั่นใครนะ เพิ่งจะแนะนำตัวไปเมื่อกี้ ลืมกันซะแล้ว แบบนี้ฉันเสียใจนะ คุณ โอ้โห เฟย์เรียกผมว่าเฟย์อ้าว ไม่มีมันเฟย์แล้วเหรอ เพราะนี่จะเป็นชื่อสุดท้ายที่เธอจะได้จำ ไม่นะ นี่เราไม่ได้เปิดเสียงอาจจะไม่ได้โดนซ้ำสแกร์นะ <laughs> ขอให้ทุกคนโชคดีครับ จากเนี้ย อย่าเข้าไปใกล้ฉันนะ ไม่งั้นจะ โอ้ยเสียงหาย ไม่งั้นฉันแจ้งตำรวจแน่ ตำรวจที่ไหนก็มาช่วยเธอไม่ได้หรอกสาวน้อย โอ้โห เฮ้ย ฉันสัญญาเลยว่าจะเก็บศพของเธอไว้เป็นอย่างดี เพราะงั้น อยู่นิ่งๆล่ะ มะขามใหญ่เอาตัวเองตั้งชื่อก็ลืมซะงั้นเนาะ เออ ฉากจบที่หนึ่ง หลงทาง ไม่ต้องห่วงไป เพราะมันเฟจะพาคุณกลับไปที่บ้านใหม่ของคุณ โอเค อันนี้เราเริ่มจากแอบฟังเปลี่ยนเป็นทักทายดูนะ เฮ้ คือว่า ครับ ฉันไม่ได้อยากจะเสียมารยาทหรอกนะคะ แต่พวกคุณคุยอะไรกันเสียงดังเชียว พวกเรากำลังคุยเรื่องฆาตกรต่อเนื่องที่เล็งแต่เหยื่อผู้หญิงนะครับ แค่สงสัยว่ามันซ่อนตัวอยู่ที่ไหนก็เท่านั้นเอง งั้นเหรอครับ ฉันเคยได้ยินในข่าวอยู่ ยังเก็บตัวไม่ได้สินะครับ ครับ พฤติกรรมของฆาตกรรายนี้จะเป็นเหมือนเดิมในทุกๆครั้ง เลือกแต่ผู้หญิงที่เดินทางคนเดียวในเวลากลางคืน หรือไม่ก็ผู้หญิงในผับล่อลวงเธอมา แล้วก็ฆ่าพวกเธอเพื่อความสุข ความสบายใจของตัวเอง โดยไม่ได้รู้สึกตัวเองว่าทำอะไรที่ร้ายแรงลงไป จุดๆๆๆขอโทษด้วยมันคงจะดูน่ากลัวเกินไป แต่คุณเองก็เป็นผู้หญิงระวังตัวไว้ก็ดี อย่าไปคุยกับคนแปลกหน้าแบบนั้นเชียวล่ะ ค่ะ ฉันจะพยายามแล้วกันค่ะ จริงสิ คุณเอาเบอร์โทรผมไปได้นะ ถ้าเกิดเรื่องอะไรหรือรู้สึกไม่ปลอดภัย โทรมาได้ 24 ชั่วโมงเลย เดี๋ยวจะรีบไปช่วย ค่ะ ขอบคุณค่ะ อือฮึ นี่ฉันคิดไปเองหรือเปล่าว่าเขาดูแปลกทั้งๆที่เพิ่งสอนไปเมื่อกี้ แต่ดันให้เบอร์คนแปลกหน้าแบบฉันมาด้วยเลย เออว่ะ เราก็คนแปลกหน้านะ อาจจะคิดมากไปเองก็ได้ มันคงไม่ได้มีอะไร เนอะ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  คุณเดินไปเรื่อยๆจนถึงที่สุดก็เลือกที่จะนั่งเก้าอี้ในสวนเพื่อสงบจิตใจก่อนจะกลับบ้าน อ๋อโอเคครับ เหมือนจะวนมาฉากนี้แล้วนะ ไม่แล้วกัน เดี๋ยวเราลองอันนี้ดู ไม่บอก โอเค ก็จะเหมือนเดิมเนาะ อันนี้เมื่อกี้เราเลือกที่จะโทรใช่ไหม ใช่ รอบนี้เราจะไม่โทรปุ๊บ ก็น่าจะเหมือนเดิมป่ะ เฮ้ย หรืออาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้นะ เพราะเราได้เบอร์โทรศัพท์มาแล้วใช่ไหม หรือเปล่า หรือเปล่า เอ๊ะ อ้าว เหมือนเดิม โอเค อันนี้ก็มันจะมีค่าเท่ากันนะ โทรเรียกตำรวจ โอเค เหมือนเดิม ทีนี้เราจะถามชื่อ โอเค เหมือนเดิมเนาะ อันนี้เขาเป็นชื่อเรา มะขามเปียก เปียกเขียนงี้ป่าวะ เขียนงี้แหละ ฉันชื่อมะขามเปียกค่ะ โอเค อันนี้ก็จะมี ตอนนั้นเราเลือกที่จะบอกลาเนาะ งั้นรอบนี้เราจะเลือกที่จะมอบช็อกโกแลตคุณทีพีค่ะ สุขสันต์วาเลนไทน์ค่ะ โอ้ ขอบคุณสำหรับช็อกโกแลตครับ นี่ทำเองเหรอครับ ใช่ค่ะ ฉันตั้งใจทำมากผมให้ใครสักคนในวันนี้ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ไม่ค่อยมีใครให้อะไรแบบนี้เท่าไหร่ รู้สึกแปลกๆแต่ก็ขอบคุณ ผมไม่มีดอกไม้หรือช็อกโกแลตให้คุณเลย แต่ถ้าไม่รังเกียจแล้วก็ อุ๊ย อุ๊ยสติกเกอร์ดวงนี้เป็นของคุณนะ อุ๊ยอยากได้สักอันหนึ่งอะขอหน่อยได้ไหมสุขสันต์วาเลนไทน์สุขสันต์วาเลนไทน์ครับมะขามเปียก จบตรงที่ชื่อนี่แหละเกือบจะแบบโรแมนติกละ จบแล้วเหรอ ฉากจบลับว่า สติกเกอร์รูปหัวใจถึงทีพีจะไม่ค่อยใส่ใจเรื่องเทศกาลแห่งความรักแต่เขาก็มักจะซื้อสติกเกอร์รูปหัวใจมาติดเสมอเผื่อไว้ให้กับใครสักคนที่เขาเจอในวันนี้ โอ้เป็นพวกที่แบบสายแปะสติกเกอร์โอเค โอเค มาอามไม่เขียนละมะขามคุง <laughs> ผมเขียนนี้แล้ววะ มะขามคุงแล้วคุณล่ะ โอเคอันนี้มันเดิมเนาะ อันนี้ ระหว่างเลือกไม่เล่ากับเล่าเราเลือกเล่าไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราลองไม่เล่าบ้างดีกว่าไม่เป็นไรค่ะฉันเกรงใจเราเพิ่งจะรู้จักกันเองฉันไม่อยากจะรบกวนคุณเอ๊ะ ทำไมมันตามันดูแบบ อืม นั่นสินะครับ ผมเป็นแค่คนแปลกหน้าไม่แปลกหรอกครับที่รู้สึกเกรงใจหรือไม่ไว้ใจแต่ถึงแบบนั้นถึงจะไม่รู้ว่าไปเจออะไรมาจนมีสีหน้าแบบนั้นก็เถอะแต่ผมเป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวคุณก็ผ่านมันไปได้เอง ค่ะขอบคุณนะครับคุณเฟย์ ไม่เป็นไรครับ คุณนั่งแบบนั้นอยู่สักพักหนึ่งโดยที่ไม่ได้พูดอะไรกับเฟย์มากนัก ด้วยความขี้อายและไม่รู้จะชวนคุยอะไรคุณเลยไม่ค่อยได้พูดจะมีเฟย์ที่คอยถามนู่นถามนี่นิดหน่อย ที่ค่อยถาม อืม what เมื่อเห็นว่าพระอาทิตย์ใกล้ตกดินคุณก็รีบขอตัวกลับในทันทีเพราะคุณไม่อยากกลับบ้านมืดนักมันดูอันตรายเกินไปสำหรับคุณคุณเดินออกไปโดยที่ไม่ได้สังเกตสายตาของเฟย์ที่มองคุณค่อยๆจากไปเลยจุดๆๆช่างเป็นผู้หญิงที่น่าสนใจดีจริงๆโอ้ my god เฮ้ยเนื้อเรื่องยาวว่ะณอพาร์ตเมนต์ของคุณในห้องนอนที่คุณกำลังนอนอยู่อยู่ๆคุณก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกับว่ามีคนกำลังมองคุณอยู่แต่คุณอยู่ที่นี่คนเดียวนะโอ้โอเคอันนี้มีสองทางเลือกซึ่งตื่นกับนอนต่ออันนี้เราจะเลือกเป็นตื่นก่อนแล้วกันเนาะจุดๆๆๆก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่สงสัยฉันคิด มาไปเอง <laughs> ผิดอีกแล้วนะครับเอ๊ะมันไม่มีอะไรจริงๆหรอวะในตู้นั้นมันอะไรเนี่ย ยิ้มแบบอื้อฮือ อะลุกไปดื่มน้ำรู้สึกคอแห้งจังไปดื่มน้ำสักหน่อยดีกว่าเกลียดละคิดถูกไหมเนี่ย คุณลุกไปดื่มน้ำโดยไม่ได้คิดอะไรแล้วเมื่อดื่มเสร็จในขณะที่คุณกำลังจะเดินกลับไปนอนต่อ คุณก็เห็นเงาของใครสักคน เดินอยู่ในบ้านของคุณ โอ้ my god เฮ้ยนั่นใครนะสวัสดีมะขามคุงเฟย์คุณเข้ามาบ้านฉันได้ยังไงมันไม่ได้ยากเลยสักนิดที่จะเข้ามาในอพาร์ตเมนต์เก่าๆนี่มันมีทางเข้าได้ตั้งเยอะแยะทั้งทางปกติและทางแมวเดิน ออกไปเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นฉันจะโทรเรียกตำรวจ เอาสิ โทรเลยสิเฮ้ยเดี๋ยวๆแสดงว่าฉากจบมันมีมากมากกว่านั้นเหรอมันทันไหมวะไม่น่าทันมันน่าจะสวบหัวแล้วก็หยิบมีดมาครับยังไง ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะ ออกไปเลยนะไอ้หัวม่วงเอาจุดไม่หยุด อย่าเข้ามานะไม่งั้นฉันแทงจริงแน่เออเข้ามาดิแทงจริงนะเว้ย เชือกอื้อฮือเต็มคิดแล้วว่าแค่มีดทำครัวโง่ๆนี่ฉันจะกลัวนะโอ้ยแทงไม่เข้าเลยเจ๊ฉันผ่านอะไรมาเยอะแยะชีวิตฉันตั้งแต่เด็ก ผ่านมันมาแล้วฮะเกี่ยวอะไรกับตอนเด็กวะแต่แผลจากมีดโง่ๆนี่มันทำอะไรคนแบบฉันไม่ได้หรอกนะมะขามคุงนายแต่เป็นบ้าเสียสติไปแล้วหรือไง <chuckles> คงงั้น อืมๆไม่น่าถามนะไม่ต้องห่วงหรอกนะมันไม่เจ็บสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะมะขามคุงโอ้โฮ เขาแย่งมีดจากคุณไปแล้วใช้มันแทงเข้าไปกลางอกของคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า แทงไปเรื่อยๆจนคุณหมดลมหายใจ โอ้โฮ มี9ฉากเลยเหรอ Oh my god เทศกาลแห่งความรักวันที่เต็มไปด้วยสีชมพูสดใสถูกย้อมไปด้วยของเหลวสีแดงจากสาวน้อยหลังจากนี้น่าจะได้ใช้มะขามยาวๆแล้วคิดไม่ออก มะขามป้อมหนึ่งเอ๊ยสองอืม เดี๋ยวเราตื่นก่อนเนาะ โอเคไม่เห็นจริงๆเหรออยู่ในตู้เนี่ย <chuckles> น่าจะมืดแหละในเกมตัวละครเราอาจจะสายตาสั้นหรือเปล่าแหมเราเล่นเราเล่นจะมองไม่เห็นอะไรเงี้ยโอเคเราลองโทรเรียกตำรวจดูคุณพยายามที่จะโทรหาเอ๊ยที่จะหาโทรศัพท์ของตัวเองแต่ก็หาไม่เจอด้วยท่าทางที่ตื่นตระหนกและกระวนกระวายของคุณ ทำให้เขาหลุดขำออกมา <chuckles> ฮ่าฮ่าฮ่าเกี๊ยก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  ได้ไหมได้ไหมขอโทษทีมันแค่อดไม่ได้เธอคิดจริงๆแล้วว่าฉันจะปล่อยให้เธอโทรเรียกตำรวจ ให้แห่กันมาที่นี่ ในขณะที่ฉันยังชำแหละร่างของเธอไม่เสร็จ นี่มันโทรศัพท์ของฉันนะเอ้ย นี่มันโทรศัพท์ของฉันนะ แล้วไงล่ะ ฉันเข้ามาที่นี่นานพอที่จะค้นทุกซอกทุกมุมของห้องเธอ ไม่มีที่ไหนที่ฉันไม่รู้อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะไม่งั้นฉันจะเธอจะทำอะไร ในสถานการณ์แบบนี้เธอทำอะไรไม่ได้แล้วด้วยซ้ำ เธอไม่มีทางที่จะรอด อื้อฮือต่อให้จะร้องขออ้อนวอนยังไง ฉันจะไม่ปล่อยเธอไปเธอจะต้องเป็นของฉัน ของฉันคนเดียวเท่านั้น เออฮ่าฮ่า แล้วก็มันจะภาพเดิมนะอาโอเคเหมือนเดิม ขามป้อมสองโดนชำแหละไปแล้วครับเฮ้ยอันนี้อันใหม่ว่ะ เขาปิดปากของคุณไว้ไม่ให้คุณกรีดร้องออกมาใบมีดที่แหลกคมไม่ใช่ ใบมีดที่แหลมคมค่อยๆตัดผ่านเนื้อและผิวหนังของคุณ อย่างประณีตความรู้สึกเจ็บแล่นเข้ามาทุกครั้งที่เฟย์ลงมีด แต่ยังไงคุณก็ไม่อาจกรีดร้องออกมาได้อยู่ดีและในที่สุดคุณก็ไม่รู้สึกอีกอะไรอีกเลย ไม่รู้สึกเจ็บปวด ไม่รู้สึกทรมาน และไม่แม้แต่รู้สึกว่าตัวเองมีชีวิตเรียบร้อย ฉากจบที่8รักษาเป็นอย่างดีเขาจะรักษาร่างของคุณไว้อย่างดี ไม่ให้มันเน่าเสีย และยังคงงดงามต่อไปจนกว่าเขาจะรู้สึกเบื่อมะขาม ป้อม สาม มีลายมะขามป้อมด้วยโอเคถ้าเราตื่นแล้วเรานอนต่อล่ะเออไม่สนใจเอ้ยไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่นะนอนต่อคุณตัดสินใจจะนอนหลับต่อไปทำเป็นไม่สนใจอะไรแล้วอยู่ๆคุณก็สัมผัสได้ถึงลมหายใจของใครสักคนและเสียงที่แผ่วเบาโอ้ my god ช่างสวยงามจริงๆจะเก็บไว้เป็นอย่างดีเลยล่ะสิ้นเสียงนั้นคุณก็ไม่มีโอกาสลืมตาขึ้นมาดูคนแปลกหน้าที่อยู่ในบ้านของคุณไม่มีโอกาสแม้แต่จะตื่นขึ้นมาในเช้าวันพรุ่งนี้อ้าวเจ้าหญิงนิทราสาวน้อยดอกไม้สีแดงแท้จริงแล้วมันก็แค่ ภาพลวงตาของใครสักคนที่มองเธอความเป็นจริงมันโหดร้ายกว่าที่คุณคิดทีนี้เราก็เลือกเป็น บอกลาเนาะเช่นกันค่ะเมื่อพูดจบคุณก็เข้าห้องไป แล้วล้มตัวลงนอนรู้สึกว่าวันนี้ตัวคุณเจออะไรมามากมายจนล้าไปทั้งตัวอยู่ๆคุณก็รู้สึกเดี๋ยวฉากนี้ว่าไงวะเนี่ยฉากเริ่มเกมด้วยอยู่ๆคุณก็ยังรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองได้พลาดอะไรสักอย่างไป นี่ฉากจบสี่มาแล้วสุดท้ายคุณก็ไม่ได้ให้ช็อกโกแลตกับใครสักเลยสักคน แล้วคุณก็กินมันไม่ลงอีกต่อไปอะไรวะเนี่ยถือช็อกโกแลตมาใช้บ้างสิฟะอุตส่าห์ทำหนุ่มมาให้จีบอะเล่าทุกอย่างให้เขาฟังอบอุ่นเวอร์อะพ่อหนุ่มไมโครเวฟ อยู่เฉยๆงั้นผมขอตัวก่อนนะครับพอดีมีเรื่องที่คิดว่าจะต้องไปเคลียร์สักหน่อยใช่เรื่องเธอคนนั้นไหมครับครับผมต้องการที่จะคุยกับเธอให้รู้เรื่องงั้นก็ขอให้โชคดีนะครับคุณเฟย์นี่ค่ะเสื้อฉันคืนคุณจะเก็บไว้ก็ได้นะครับเก็บไว้ในวันที่ไม่สมหวัง ผมอยากให้มันเป็นตัวแทนให้คุณรู้ว่า ผมก็ยังคงเป็นกำลังใจ ให้คุณอยู่ถึงแม้เขาจะเป็นคนแปลกหน้าต่อกันถึงแม้เราสิหรือถ้าจะคืนไว้มีโอกาสได้พบกันอีกครั้งเมื่อถึงวันนั้นแล้วคุณค่อยคืนมันนะครับค่ะขอบคุณนะครับขอบคุณที่มานั่งรับฟังค่ะ เล็กน้อยครับไว้เจอกันละบ๊ายบายคุณเฟย์โบกมือลาคุณก่อนที่จะค่อยๆเดินออกไปโดยมีสายตาของคุณที่มองเขาอยู่คุณมองเขาแบบนั้นต่อไปเรื่อยๆจนที่สุดเขาก็หายไปแล้วถึงวาเลนไทน์ปีนี้จะไม่ได้สมหวังแต่สำหรับคุณแล้วมันก็ไม่ได้แย่ไปซะทีเดียวในคืนนั้นเองคุณนอนหลับสบายมากจนเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เมื่อคุณตื่นมาคุณก็พบข่าวฆาตกรรมที่ปรากฏในโทรศัพท์และโลกออนไลน์เนื้อหาของข่าวเล่าว่าพบศพของผู้หญิงวัยกลางคน ถูกเผาทั้งเป็นอยู่หลังผับที่เธอทำงานโอ้ เหมือนตัวเราก็ทำงาน อยู่ในผับด้วย ตำรวจได้สืบสวนจนพบว่าในคืนนั้นเธอถูกลูกค้าท่านหนึ่งเรียกไปคุยนอกร้านแต่มันนานผิดปกติเพื่อนพนักงานจึงตามไปดู ก็พบศพของเธอที่ไหม้ไปแล้ว ทั้งนี้ตำรวจยังไม่สามารถตามตัวคนร้ายหรือผู้ต้องสงสัยมาได้ แต่คาดการณ์ว่าตัวคนร้ายอาจจะเป็นคนเดียวกันกับคดีฆาตกรรมหญิงสาวรายอื่นๆ แต่นั่นไม่ใช่ข่าวฆาตกรรมเดียวที่คุณได้อ่านจอเจอ มีอีกข่าวหนึ่งเกิดขึ้นเวลาไล่ๆกัน ซึ่งมีผู้ชีวิตถึง2ราย และหนึ่งในนั้นคือ โอ้ my god ต้องปิดไหมเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกมั้ง คนที่คุณแอบชอบสูญเสียชีวิตไปพร้อมกับแฟนสาวของตัวเองในสวนสาธารณะเฮ้ย โดยสภาพศพถูกแทงสองไปสองมา เออมันต้องอย่างนี้ดิวะรอจังหวะนี้มานานแล้ว เฮ้ยแค้นมากกดข้ามฉากนั้นก็ไม่ได้ สมควรโดนแล้ว และอวัยวะภายในถูกผ่าออกมาไว้ด้านนอกกอด ตำรวจยังคงหาตัวคนร้ายไม่เจอ แต่ก็ยังคงคาดการณ์ว่า อาจเป็นคนเดียวกันกับคดีก่อนหน้านี้โอ้ยฉากจบ6เสื้อที่อยากคืน คุณยังคงรอคอยวันที่คุณจะได้คืนเสื้อตัวนี้ เพื่อที่คุณจะได้เจอกับมันไปอีกครั้งเพื่อเติมเต็มบางสิ่งที่ขาดหายไป โอ้ my god โอเค ผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วเนาะน่าจะมีเปล่าหรือถ้ามีอีกเดี๋ยวก่อนเนาะผมคิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะเยอะพอสมควรแล้วนะสำหรับเกมนี้ผมว่าถึงเวลาที่ต้องให้คะแนนแล้วแหละ เพราะคลิปที่แล้วไม่ได้ให้เลยแค่ไปลองเล่นไงโอเคพอเล่นมาถึงตรงนี้ก็รู้สึกว่ามัน เฮ้ยมันดีนะทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยเกมนี้ใช้เวลาประมาณ2 เดือนแล้ว ผมก็ไม่แน่ใจนะ ทำกัน2คนไม่ก็อาจจะเยอะกว่านั้นไม่รู้แต่สำหรับผมผมคิดว่าเฮ้ยมันเจ๋งนะสำหรับการ ทำในเรื่องที่หลากหลาย แบบ มันเหมือนเป็น คติสอนประมาณว่าการให้เราเลือกที่จะตอบผิด หรือพูดอะไรผิดไปอะไรเงี้ยมันจะส่งผลต่ออนาคตหรือตัวเราในอีกโลกหนึ่งที่เลือกอีกทางหนึ่งอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเออเจ๋งว่ะชอบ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 ส่วนคะแนนเกมนี้น่าจะให้ที่สักเท่าไหร่ดี7แล้วกันเต็ม10เพราะว่าอะไรผมอยากให้มันมีเรียกอะไรปุ่ม save เพราะว่า ส่วนมากเกมแนวๆนี้นะมันต้องมีปุ่ม save มันจะได้แบบ เราจะได้ข้ามไปตอบตรงนั้นเลยเพื่อความรวดเร็วอะไรเงี้ยแล้วก็ไอ้ฉากนั่นแหละที่หมั่นไส้ที่สุดขออนุญาตหักเพื่อคอนเทนต์หน่อยแล้วกันไอ้ฉากนั้นฉากเดียวเลยแล้วแบบตอนจบคลิปที่ ตอนจบฉากจบที่6คือผมแบบ ปลดปล่อยมากขอบคุณที่ยังทำฉากแบบนี้มาให้ผมขอบคุณจริงๆโอเคสำหรับเกมนี้ไม่น่าจะเหลืออะไรติดค้างแล้วเนาะก็ต้องรอดูก่อนว่าฉากจบจริงๆมันมีกี่ฉากตอนนี้เราเก็บไปได้ทั้งหมด10ฉากหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าฉากหนึ่งผมอันนี้หรือเปล่าผมเล่นได้เอ้ยผมได้หรือเปล่า ไว้ค่อยดูกันอีกทีข้างในแล้วกันตอนตัดคลิปน่าจะรู้อยู่โอเคฮะสำหรับคลิปนี้เกมนี้เป็นเกมวาเลนไทน์ซึ่งมันก็เลยแบบ เกือบจะอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้ง อาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรไว้ด้วยที่จริงก็พูดไปตั้งแต่ Stardew แล้วนะ สำหรับ คำอวยพรวันวาเลนไทน์ถ้างั้นคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนสมหวังในเดือนนี้และเดือนต่อๆไปนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ Goodbye ครับ